การเดินทางมาถึงงานก่อนเวลาของพิธีกร จะเป็นความอบอุ่นให้คู่บ่าวสาวและเจ้าภาพค่ะ ด้านพิธีการที่คุยกันไว้อาจจะมีการปรับเปลี่ยน ก็สามารถปรับได้หน้างาน บุคคลสำคัญในพิธีการพร้อม ทุกอย่างพร้อม เล่นของนิดนึงสร้างความมั่นใจ ชอบมากระบบซาวส่งตัวพิธีกรขึ้นเวที
สวัสดีค่ะ ขึ้นสี่ค่ำเดือนหกปีมะโรงตามปฏิทินจันทรคติ
เอ็ม ซี แหวนยินดีดูแลในวันสำคัญของท่านค่ะ การเดินทางมาถึงงานก่อนเวลาของพิธีกร จะเป็นความอบอุ่นให้คู่บ่าวสาวและเจ้าภาพค่ะ ด้านพิธีการที่คุยกันไว้อาจจะมีการปรับเปลี่ยน ก็สามารถปรับได้หน้างาน บุคคล